อันนี้น้ำร้อนนะคะ เทน้ำร้อนลงไปก่อนจ้า จากนั้นเราก็ใส่ชูรสลงไปนะคะ พี่น้องค่ะ แล้วแต่เราชอบใส่มากใส่น้อยนะคะ ใส่ชูรสลงไป จากนั้นเราก็ใส่นี่ลงไปเลยนะคะ น้ำปลาร้าที่เราชอบนะคะ ใส่ลงไป ทำไมเราถึงเอาน้ำร้อนนะคะ เพราะน้ำร้อนนะคะ มันจะทำให้ สิ่งที่เราใส่ลงไปนี่ละลายได้เร็วนะคะ พี่น้องคะ จะละลายได้เร็วมากๆนะคะ แล้วอีกอย่างหนึ่งที่เราจะต้องใส่ลงไปก็คือน้ำตาลนะคะ วันนี้เราปรุงด้วยน้ำตาลนะคะ พี่น้องคะ น้ำตาลนิดหน่อยนะคะ ใส่ลงไปเลยตามใจชอบนะคะ จากนั้นก็ปรุงด้วยน้ำปลานะคะ น้ำปลาเราก็กะเอานะคะ พี่น้องคะ ไม่ได้เป็นแบบตายตัวนะคะ จากนั้นเราก็คนหน่อยหนึ่งนะคะ คนให้ทั้งหมดเขาละลายเข้าด้วยกันค่ะ พี่น้องคะ คนไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าเขาจะละลายนะคะ จากนั้นนะคะเราก็มาใส่ของที่เราชอบนะคะ อันนี้คือพริกนะคะ พริกใส่ลงไปเลย อันนี้คือพริกขั่วค่ะ เราใส่ลงไปนะคะ มากน้อยก็ขึ้นอยู่กับการกินของเรานะคะ บางคนชอบกินเผ็ดก็ใส่เผ็ดลงไปนะคะ บางคนชอบกินไม่เผ็ดก็ใส่ไม่เผ็ดลงไปนะคะ จากนั้นเราก็ใส่นี่ลงไปเลยนะคะ ขนมจีนที่ลวกเอาไว้เสร็จแล้วนะคะ ใส่ขนมจีนลงไปนะคะ จากนั้นก็ใส่ ถั่วนะคะ ถั่วที่ซอยนะคะ ถั่วฝักยาวนะคะ เราไม่ได้ลวกนะคะ เราใส่ลงไปเลยนะคะ จากนั้นเราก็ใส่ นี่ลงไปเลยค่ะ หมูลวกนะคะ ใส่หมูลวกลงไปเลยนะคะ จากนั้นเราก็คนหน่อยนึงนะคะ คนเพื่อรสชาติต่างๆนะคะ จะได้เข้ากันด้วยดีนะคะ พี่น้องค่ะ เห็นไหมคะ อันนี้คือสูตรการกินอีกแบบหนึ่งนะคะ น้ำขนมจีน น้ำปลาร้านะคะ ขนมจีนน้ำปลาร้า เพราะว่าเราต้องใส่น้ำปลาร้าเยอะไปหน่อยนะคะ พี่น้องค่ะ เผื่อว่าทุกอย่างจะได้เข้ากันนะคะ ชิมดูนะคะ ชิมดูนะคะ ว่าเราชอบรสนี้ไหม อือหือ เราต้องใส่ปลาร้าเพิ่มอีกหน่อยละ เพราะว่ายังไม่นัวเท่าไหร่พี่น้องค่ะ ใส่น้ำปลาร้าลงไปนิดนึงนะคะ น้ำปลาร้าก็แล้วแต่นะคะ ใครชอบ เอ่อ ยี่ห้ออะไรก็ใส่ลงไปได้เลยนะคะ วันนี้เราใส่น้ำปลาร้าสำเร็จรูปนะคะ ชอบอันไหนก็ใส่ลงไปเลย คนให้เข้ากันนะคะ ถ้าชอบใส่พริกก็ใส่ลงไปอีกได้นะคะ พี่น้องค่ะ จากนั้นเราก็ใส่นี่ลงไป หอมพี่น้องค่ะ เพื่อที่จะให้เขาหอมนะคะ ใส่หอมลงไป นะคะ แล้วใส่ชีหอมพี่น้องค่ะ น่าทานไหมคะ ค่ะ หอมมากใส่ชีหอมลงไปก็หอมมากนะคะ อันนี้เป็นวิธีกินของเรานะคะ พี่น้องค่ะ ขนมจีนน้ำปลาร้านะคะ ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ใครว่าน่าทานนะคะ ก็ช่วย ทักทายกันเข้ามาบ้างนะคะ พี่น้องค่ะ ตำหนิมาบ้างก็ได้นะคะ ว่าน่าอร่อยไหมหรือไม่น่าอร่อยนะคะ ค่ะ ขอบคุณมากนะคะ ก็เสร็จแค่นี้ละค่ะ จากนั้นก็ จัดใส่ถ้วยใส่จานได้เลยจ้า ใส่ถ้วยสีเขียวมรกตเลย <laughs> นะคะ นี่ค่ะ โอ้โห น่าอร่อยมาก เชิญเพื่อนๆมาทานด้วยกันเลยนะคะ แมลงวันก็มา อะไรก็มา ของอร่อยก็อย่างนี้แหละพี่น้องเอ้ย ค่ะ โอเคค่ะ งั้นเรามาชิมด้วยกันเลยนะคะ ว่าจะอร่อยมากขนาดไหนนะคะ อื้อหือ เส้นขนมจีนนี่เหนียวหนึบมากเลยพี่น้องค่ะ เราใช้เส้นขนมจีนแห้งนะคะ เพราะว่าเส้นเขาจะยาวยืดมากขนมจีนแห้ง โอ้โห ใส่หมูไปด้วยนะคะ ก็นี่เลย ชิมกันเลยค่ะ ใส่น้ำปลาร้าหน่อยนึง เพราะเราชอบกินน้ำปลาร้า อืม